สักแต่ว่า นัยยะที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นคนชราเป็นคนแก่คนเฒ่ามานานผ่านวัยมาตามลำดับ ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมโดยย่อ ขอพระสุคตจงทรงแสดงธรรมโดยย่อ ในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงเป็นทายาทแห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือ รูปทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางตาเป็นรูปที่ท่านไม่ได้เห็นไม่เคยเห็นที่ท่านกำลังเห็นอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้เห็นก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในรูปเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือเสียงทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางหูเป็นเสียงที่ท่านไม่เคยได้ฟังไม่เคยฟังที่ท่านกำลังฟังอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ฟังก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในเสียงเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือกลิ่นทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางจมูก เป็นกลิ่นที่ท่านไม่ได้ดมไม่เคยดมที่ท่านกำลังดมอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ดมก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในกลิ่นเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือรสทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางลิ้นเป็นรสที่ท่านไม่ได้ลิ้มไม่เคยลิ้มที่ท่านกำลังลิ้มอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้ลิ้มก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในรสเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือโผฏฐัพพะทั้งหลายอันรู้สึกกันได้ทางกาย เป็นโผฏฐัพพะที่ท่านไม่ได้สัมผัส ไม่เคยสัมผัส ที่ท่านกำลังสัมผัสอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้สัมผัสก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในโผฏฐัพพะเหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตร ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือธรรมารมณ์ทั้งหลายอันรู้แจ้งกันได้ทางใจ เป็นธรรมารมณ์ที่ท่านไม่ได้รู้แจ้งไม่เคยรู้แจ้ง ที่ท่านกำลังรู้แจ้งอยู่ก็ไม่มี ที่ท่านคิดว่าท่านควรจะได้รู้แจ้งก็ไม่มีดังนี้แล้ว ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความรักก็ดีในธรรมารมณ์เหล่านั้นย่อมมีแก่ท่านหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรในบรรดาสิ่งที่ท่านพึงเห็นพึงฟังพึงรู้สึก พึงรู้แจ้งเหล่านั้น ในสิ่งที่ท่านเห็นแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าเห็น ในสิ่งที่ท่านฟังแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าได้ยิน ในสิ่งที่ท่านรู้สึกแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้สึก ในสิ่งที่ท่านรู้แจ้งแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้แจ้ง มาลุงกยบุตรเมื่อใดแลในบรรดาธรรมเหล่านั้น เมื่อสิ่งที่เห็นแล้วสักว่าเห็น สิ่งที่ฟังแล้วสักว่าได้ยิน สิ่งที่รู้สึกแล้วสักว่ารู้สึก สิ่งที่รู้แจ้งแล้วสักว่ารู้แจ้งดังนี้แล้ว มาลุงกยบุตรเมื่อนั้นตัวท่านย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้น มาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีเพราะเหตุนั้น เมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในที่นั้นๆมาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีในที่นั้นๆเมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดารดังต่อไปนี้ เห็นรูปแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งรูปนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากรูปเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน ฟังเสียงแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งเสียงนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากเสียงเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน ดมกลิ่นแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งกลิ่นนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากกลิ่นเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน ลิ้มรสแล้วสติหลงลืมทำในใจซึ่งรสนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากรสเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วสติหลงลืม ทำในใจซึ่งโผฏฐัพพะนั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากโผฏฐัพพะเป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน รู้สึกธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วสติหลงลืม ทำในใจซึ่งธรรมารมณ์นั้นว่าน่ารัก มีจิตกำหนัดแก่กล้าแล้วเสวยอารมณ์นั้นอยู่ ความสยบมัวเมาย่อมครอบงำบุคคลนั้น เวทนาอันเกิดจากธรรมารมณ์เป็นอเนกประการย่อมเจริญแก่เขานั้น อภิชฌาและวิหิงสาย่อมเข้าไปกลุ่มรุมจิตของเขา เมื่อสะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่ายังไกลจากนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในรูปทั้งหลาย เห็นรูปแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งรูปตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในเสียงทั้งหลาย ฟังเสียงแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งเสียงตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในกลิ่นทั้งหลาย ดมกลิ่นแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งกลิ่นตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในรสทั้งหลายลิ้มรสแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งรสตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในโผฏฐัพพะทั้งหลาย ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งโผฏฐัพพะตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน บุคคลนั้นไม่กำหนัดในธรรมารมณ์ทั้งหลาย รู้สึกธรรมารมณ์ด้วยใจแล้วมีสติเฉพาะ มีจิตไม่กำหนัดเสวยอารมณ์อยู่ ความสยบมัวเมาย่อมไม่ครอบงำบุคคลนั้น เมื่อเขาเห็นอยู่ซึ่งธรรมารมณ์ตามที่เป็นจริงเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์ก็สิ้นไปสิ้นไปไม่เพิ่มพูนขึ้น เขามีสติประพฤติอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อไม่สะสมทุกข์อยู่อย่างนี้ท่านกล่าวว่าอยู่ใกล้ต่อนิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับรองข้อความนั้นว่าเป็นการถูกต้อง ท่านมาลุงกายบุตรหลีกออกสู่ที่สงัดกระทำความเพียรได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในศาสนานี้